วัสดุมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใช้ใบตองสามขนาดค่ะ ในสามขนาดนี้นะคะ จะมีสีเขียวสองขนาดและสีเหลืองหนึ่งขนาดค่ะ ขนาดแรกนะคะ จะมีความกว้างของใบตองอยู่ที่หกเซนติเมตร ความยาวสิบแปดเซนติเมตรค่ะ ขนาดที่สอง ใบตองสีเหลืองนะคะ จะเป็นใบตองแก่นะคะ ความกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ความยาวสิบหกเซนติเมตร ใบตองอันที่สาม ความกว้างอยู่ที่สี่เซนติเมตร ความยาวสิบหกเซนติเมตรค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่นหนึ่งชิ้นค่ะ รัศมีของต้นกล้วยนะคะ อยู่ที่สิบหกเซนติเมตรค่ะ ความสูงของต้นกล้วยอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ กรรไกรและแม็กเย็บค่ะ วิธีพับใบตองนะคะ เราจะพับใบตองแบบนี้ค่ะ เราจะพับใบตองในลักษณะของกลีบเล็บครุฑซ้อนกันสามอันค่ะ อันนี้ใช้แผ่นใหญ่ แผ่นเหลืองและแผ่นเล็กค่ะ วิธีทำดังนี้นะคะ เราหยิบใบตองที่มีความกว้างหกเซนติเมตรนะคะ พับเข้ามา หาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ พับเข้ามาครึ่งหนึ่ง ประมาณสี่สิบห้าองศา ครั้งที่สองจะเป็นมุมฉากพอดี ฝั่งซ้ายมือพับลงมาค่ะ ครึ่งหนึ่งของใบตองนะคะ และพับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บตรงกลางไว้นะคะ แผ่นแรกเสร็จแล้ว ต่อมาแผ่นที่สอง แผ่นที่สองใช้ใบตองสีเหลืองค่ะ ใบตองสีเหลืองนี้นะคะ เราก็จะเก็บมาจากใบตองแก่ค่ะ พับลงมา ประมาณสี่สิบห้าองศา หรือว่าครึ่งหนึ่งของฝั่งนี้นะคะ แล้วพับครั้งที่สองลงมาค่ะ ฝั่งซ้ายมือพับลงมาครึ่งหนึ่งประมาณนี้ แล้วครั้งที่สองก็พับลงมา จะได้ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แผ่นที่สองเสร็จแล้ว ต่อมาแผ่นที่สาม ใบตองที่มีความกว้างสี่เซนติเมตรค่ะ พับลงมา ครึ่งหนึ่งค่ะ ครั้งที่สองพับลงมาแบบนี้ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้พับลงมาค่ะ เวลาพับให้สังเกตตรงนี้นะ จะเป็นมุมแหลมๆพอดี แล้วเราก็พับลงมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วรีดให้เรียบนะคะ ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ได้สามแผ่นแล้ว ให้เราหยิบแผ่นแรกขึ้นมา แผ่นที่สอง สีเหลืองมาประกบกัน ให้ปลายแหลมตรงกัน แผ่นที่สามชิ้นเล็ก มาประกบด้านหน้าค่ะ ให้วางลดหลั่นกันลงมาให้เสมอกันนะคะ โดยใช้แผ่นสีเหลืองอยู่ตรงกลาง เมื่อเท่ากันแล้วทั้งสาม ทั้งสามแผ่นนี้ ให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บไว้สองครั้งก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เราเหวี่ยงตัวมาแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ด้านหลัง ใช้มือประกบไว้แบบนี้ จะทำให้กลีบของเราสวยนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วใช้ มือฝั่งนี้ดันเข้าไปค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ นี่ใช้นิ้วโป้งกดแบบนี้ก่อนนะ แล้วนิ้วโป้งมากดไว้ แล้วฝั่งนี้ใช้นิ้วชี้ดันเข้ามาค่ะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพราะว่าใบตองหนา เราจะต้องเย็บประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ง่ายๆเองค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เราควรตัดให้เท่ากันนะคะ อันนี้ อันนี้เท่ากันพอดีค่ะ นี่ค่ะ เอามาประกบกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วให้สังเกตดูตรงนี้ให้เท่ากันค่ะ นี่จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปดูวิธีการประกอบเลยค่ะ วิธีประกอบกระทงนะคะ หลังจากที่เราทำกลีบใบตองเสร็จแล้ว เราก็จะนำกลีบกระทงมาปักล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ชั้นแรกเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาทำชั้นที่สองค่ะ เราก็นำ กลีบกระทงมาวาง สับหว่างกันค่ะ ช่องที่เราเหลือไว้นะคะ ให้นำกลีบกระทงมาวางสับหว่างกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปักดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่เราเลือกปักวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้มะโรยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ มาดูหน้าตาค่ะ นี่ค่ะ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ